ตา ไปส่งน้ำพระนะวันสงกรานต์กันเลย
คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะแนนก็ได้รับเกียรตินะคะจากบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งค่ะของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเพราะว่าท่านนี้นะคะนอกจากที่จะดำรงตำแหน่งทางการเมืองมาอย่างหลากหลายนะคะยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นปราชญ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะคะท่านก็คือดร.วิศัลย์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดร.คะวันนี้วันปีใหม่ไทยนะคะเลยอยากจะให้ท่านอวยพรค่ะปีใหม่ไทยนะคะแล้วก็รวมทั้งฝากอะไรให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็คุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ
ครับ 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 สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรัก เนื่องในวาระดิถีวันสงกรานต์ปีนี้นะครับ ซึ่งเปรียบเสมือน วันขึ้นปีใหม่ไทยของเรานะครับ ผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบนแผ่นดินเพชรบูรณ์นะครับ พระพุทธมหาธรรมราชาหลวงพ่อเพชรมีชัยศาลเจ้าพ่อหลักเมืองดลบันดาลให้พี่น้องประชาชนชาวเพชรบูรณ์ทุกคนประสบความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอประสบความสำเร็จนะครับ ปราศจากโรคภัยพยันตรายใดๆทั้งปวงนะครับ แล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ แล้วก็ช่วยกันรักษาเพชรบูรณ์ของเรานะครับ ช่วยกันพัฒนาเพชรบูรณ์ของเราให้เจริญยิ่งยืนนานตลอดไปครับ
ค่ะแล้วก็อยากจะให้ฝากถึงการเล่นประเพณีสงกรานต์ในปีนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ คือในฐานะที่เคยเป็นนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งเรื่องถนนเล่นน้ำสงกรานต์ถนนข้าวโพด
อ๋อ
ครับซึ่งซึ่งเป็นที่นิยมมากนะครับ
เหรอคะ
มีพี่น้องประชาชนมามาเล่นกันมาก
ค่ะ
ก็อยากจะเล่าเรื่องภูมิหลังให้ฟังนิดนึงเพื่อเราจะได้เข้าใจและได้ปรับตัวได้ถูก ก็คือว่าการเล่นสงกรานต์ของบ้านเรามีวัฒนาการมาช้านานนะครับ
ค่ะ
จากเดิมก็เป็นประเพณีธรรมดาเข้าวัดนะครับทำบุญแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับหลังจากนั้นก็พัฒนาการมาเรื่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีการเล่นน้ำสาดน้ำกันขึ้นมาจนกระทั่งทางรัฐบาลก็มีประกาศให้แต่ละแห่งเนี่ยมีถนนเล่นน้ำหรือบริเวณเล่นน้ำโดยเฉพาะเพชรบูรณ์เราก็มีตั้งถนนที่สำหรับเล่นน้ำซึ่งยาวถึงแปดกิโลเมตรนะครับ
อืม ค่ะ โอ้โฮ
ตั้งแต่ถนนบุรกรรมกวิทตั้งแต่สายยี่สิบเอ็ด
ยาวมาก
ฮะจนถึงเขื่อนอ่างเก็บน้ำป่าแดงเป็นระยะทางแปดกิโลเมตร
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เราก็มาคิดว่าเราจะใช้ชื่อถนนอะไรดีนะครับเพราะว่าที่กรุงเทพเขาใช้
ค่ะ ข้าวสาร
ข้าวสารที่ขอนแก่นใช้ข้าวเหนียว ก็เราก็มาคิดว่าเอ๊ะเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยปลูกข้าวโพดมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตามถนนเส้นนี้ก็มีไร่ข้าวโพดเยอะมากเลยนะครับเราเลยตั้งชื่อว่าถนนข้าวโพด
ค่ะ ค่ะ
มีการตั้งซุ้มข้าวโพด
อืม
มีการประกวดซุ้มข้าวโพด แล้วก็
ค่ะ
ประชาชนมาเล่นน้ำกันเยอะมากนะครับก็เป็นที่สนุกสนาน
ค่ะ
ก็หลังจากเล่นน้ำแล้วก็ไปกินปลาเผาที่ป่าแดงนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำป่าแดงแล้วก็กลับกลับออกมา
อืม
เพราะฉะนั้นจึงกลับเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าสงกรานต์มีสองมิตินะครับ มิติที่จะต้องอนุรักษ์ประเพณีนะครับ ที่เราจะต้องเข้าวัดทำบุญตักบาตรก่อเจดีย์ทรายนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องทำไป
ค่ะ
มิติที่เป็นส่วนการสนุกสนานเนี่ยเราก็กำหนดพื้นที่เพื่อให้เล่นกันในการควบคุมเรื่องความปลอดภัยนะครับ เรื่อง
ค่ะ
พื้นที่ต่างๆนะครับที่อุบัติเหตุอะไรต่างๆก็จะควบคุมง่ายเพราะฉะนั้นเมื่อท่านต้องการที่จะเล่นถนนข้าวโพดก็ต้องทำใจถึงเรื่องรถติดบ้างการเล่นที่สนุกสนานบ้างนะครับส่วนที่ข้างนอกเราก็รักษาประเพณีกันเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นจุดเด่นของเทศกาล
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
สงกรานต์เพชรบูรณ์ก็คือมีการแยกกิจกรรมสองส่วนที่ค่อนข้างจะเด่นชัดครับครับ
ค่ะ ก็ยังไงก็คือฝากไว้ว่าถ้าจะสนุกแล้วก็ต้องสนุกอย่างพอดีให้อยู่ในกรอบในเกณฑ์ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับก็เราจะมีการควบคุมความประพฤติของการเล่นไม่ให้มีอนาจารเรื่องกินเหล้าเมายาเรื่องตีกันแม้กระทั่งอุบัติเหตุรถยนต์ก็จะคุมกันอย่างใกล้ชิดที่ถนนข้าวโพดนะครับครับผม
อ๋อ ดีมาก ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณดรมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ